สวัสดีครับ การสร้างรายได้จากเนื้อหาทุกวันนี้มีการปรับตัวกันเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็มีการปรับตัวเช่นกันนะครับ เมื่อวานผมไปดูในช่องแพลตฟอร์มสีแดงเนาะการสร้างรายได้จากเนื้อหา หรือว่าการสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอนะครับของทางแพลตฟอร์มสีแดง มีกูรูท่านหนึ่งออกมาบอกว่าตอนนี้ทางแพลตฟอร์มสีแดงมีการล้างไพ่ใหม่ก็คือมีการปรับระบบใหม่นะครับ ดันช่องเล็กมากกว่าช่องใหญ่ ดันวิดีโอแบบใหม่ๆ มากกว่าวิดีโอแบบเดิมๆนะครับ ก็เขาอาจจะไม่ได้ปิดกั้นอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าการแนะนำวิดีโอในช่องของแพลตฟอร์มสีแดง ต่อไปนี้เขาจะแนะนำเน้นแนะนำวิดีโอใหม่ๆ ของครีเอเตอร์ใหม่ๆ ที่ทำวิดีโอแนวทางใหม่ๆ ขึ้นมาโชว์เป็นอันดับแรกๆก่อนนะครับ หมายความว่าต่อไปนี้เขามีการปรับกลยุทธ์ใหม่นะครับ ก็คือดันช่องที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มากกว่าแนวคิดคลิปวิดีโอแบบเดิมๆ แบบเดิมๆก็ยังใช้ได้นะครับ ก็ยังมีการสร้างรายได้ได้อยู่แต่ว่ารายได้หรือว่ายอดวิวของคุณก็อาจจะ drop ลง พอยอดวิว drop ลงคนเห็นน้อยลง รายได้คุณก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกูรูเก่าๆ หรือว่าเป็นครีเอเตอร์คนเก่าๆมุกเดิมๆ คุณอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าเนื้อหาเดิมๆ คุณอาจจะใช้ได้อยู่ แต่ใช้ได้อยู่ในระยะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆคนจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ก็มีการปรับตัวกันทั้งหมด เราที่เป็นครีเอเตอร์จะต้องติดตามข่าวสารตัวนี้ให้ทันนะครับว่า แนวคิดของผู้จ้างงานเราเนี่ยผู้ที่จะให้เหรียญเราเนี่ยเข้าไปในทางทิศแนวทิศแนวทางไปทางทิศไหนนะครับ หรือว่าเขามีแนวคิดที่จะดันแบบไหน อันไหน drop ลง อันไหนมากขึ้น อันไหนเขาที่จะส่งเสริม อันไหนเขาที่จะคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวใหม่ <coughs> อย่างเช่นเราเคยทำวิดีโอแบบเดิมๆเนี่ยถ่ายแล้วก็มาลงเลย เราอาจจะต้องไปแต่งเติมสีสัน ใส่เสียงเพลง ใส่เอฟเฟกต์ตัวหนังสือ หรือว่าใส่อะไรให้มันดึงดูดมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นคอนเซปต์การทำวิดีโอแบบเดิมแหละ ใครเคยท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวแหละ แต่ว่าคุณจะต้องทำวิดีโอให้มันน่าดูมากขึ้นนะครับ ต่อไปนี้เราจะต้องปรับตัวนะครับ เราจะต้องทำการบ้านให้เยอะๆว่าเอ้ยเพื่อนบ้านเขาไปยังไงแล้วนะครับ แนวทางของช่องสีดำช่องสีแดง อันไหนที่มันเป็นคอนเทนต์ที่มันฮิตติดกระแสนะครับ อะไรที่มันฮิตติดกระแสส่วนมากมันก็จะติดกระแสทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ เราจะต้องตามตัวนี้ให้ทัน แต่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงว่าขอบเขตของการทำวิดีโอนะการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ มันจะต้องไม่ละเมิดกฎการสร้างรายได้ของแพลตฟอร์มของเราที่เราจะลงนะครับ วิดีโอชุดเดียวกัน อันนึงใส่เสียงเพลงได้ อันนึงใส่เสียงเพลงไม่ได้ก็มี เราจะต้องไปดัดแปลงให้ได้นะครับ อย่างเช่นวิดีโอชุดเดียวกันของผมที่จะลง Facebook ผมก็จะแต่งอีกแบบนึง แล้วก็ใส่สีสันให้มันน่าดูอีกแบบนึง ส่วนที่จะลงแพลตฟอร์มสีแดง สีดำ เราก็จะต้องไปใส่ดนตรีอีกแบบนึง เพราะว่าทั้งสามแพลตฟอร์มใส่ดนตรีเพลงเดียวกันไม่ได้แน่นอนนะครับ รับรองว่าไม่ได้แน่นอน ละเมิดลิขสิทธิ์แน่นอน ใส่แพลตฟอร์มสีดำใส่เพลงนี้ได้ แต่มาใส่แพลตฟอร์มสีฟ้า Facebook ไม่ได้ก็มี ใส่เสียงเพลงที่แพลตฟอร์มสีแดง เพลงนี้ได้ไม่มีละเมิด แต่มาใส่แพลตฟอร์ม Facebook ไม่ได้ก็มีนะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าผู้ที่เป็นครีเอเตอร์ จะต้องปรับตัวนะครับ จะต้องปรับตัวให้ทัน แต่งเติมสีสันคลิปวิดีโอคอนเทนต์ของเราให้มันน่าดูมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ขอบอกว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหาไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนเราแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอบคุณครับ